ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับนี่มาอยู่ที่วิวภูเขานี่ผมอยู่ที่ห้วยกระเจานะครับห้วยกระเจากาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพแค่120 กิโลเองเดี๋ยวจะพามาขับรถชมแปลงที่สวยให้ดูบรรยากาศก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่เห็นปะ เหมือนภูเขาฟูจิไหมเหมือนภูเขาไฟเลยไหม ห้วยกระเจานี่ก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับที่ค่อนข้างจะมี <coughs> พื้นที่สวยๆเยอะเลยแปลงที่ผมจะพาไปชมเนี่ยไร่ละ 125,000 เองโฉนดคุดแดงด้วยนะไร่ละ 125,000 แต่มี102 ไร่ เนี่ยอยู่ตรงโน้นนู่นอยู่ตรงโน้นห่างจากนี้ไม่ไกลเดี๋ยวผมจะพาขับรถไปเที่ยวไปดูกันว่าไอ้102 ไร่เนี่ยโฉนดคุดแดงเนี่ยไอ้รวมราคาแล้วนะประมาณ12 ล้านกว่า12 ล้าน 5 หมื่นมันเป็นยังไงบ้างให้ดูบรรยากาศก่อนหุบเขาอันนี้ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจาประมาณสัก 5-6 กิโลเองถือว่าไม่ไกลอีกหนึ่งแปลงนะครับบรรยากาศโดยทั่วไปแปลงนี้นะอยู่ในที่เราหันหน้าออกมาทางทิศออกมาทางถนนเนี่ยทิศตะวันออกด้วยนะแล้วก็สูงกว่าระดับน้ำทะเล55 เมตร ถือว่าเป็นที่แปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งหน้ากว้างเนี่ยติดถนนประมาณ280 เมตรนะครับมีดีมีเสียนะไม่ใช่มีดีอย่างเดียวนะครับน้ำไฟ ประมาณ300 เมตรถึงจะถึงถนนกว้างมากอยากรู้ว่าแปลงนี้จะสวยไม่สวยจะดีไม่ดียังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาตามมาเลยครับ โอเคครับมาเจอกันอีกกล้องหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมจะพาไปขับรถ พาชมนะครับแปลงนี้ใหญ่มากนะครับ102 ไร่นะครับเฉลี่ยไร่ละ 125,000 เองโฉนดคุดแดงหมดเลยนะแต่มันมีเป็น10 10โฉนดต่อกันเลยนะ10 10โฉนดต่อกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมบรรยากาศเนี่ยหุบเขานะครับเดี๋ยวพาขับรถไปดูในตัวเมืองเลยเป็นยังไงบ้างนะครับดีไม่ดีลองดูเป็นตัวเปรียบของท่านละกันแต่ผมว่า โอ้ไร่ละแสนกว่าบาทแสนต้นๆนี่มันถือว่ามันคุ้มค่านะแถวนี้อยู่หุบเขานะครับค่อนข้างจะสูงอีกแปลงหนึ่ง ไปเดี๋ยวผมขับรถพาชมเลยท่านจะได้เห็นบรรยากาศกันทั้งหมดเลยว่ามันโอเคหรือไม่โอเคยังไงอ่ะตามผมมาเลยครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นรถครับ อ่ะไป เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะชี้พิกัดชี้ข้อมูลให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันเนี้ยผมอยู่ด้านท้ายที่นะด้านท้ายที่ หน้ากว้างเนี่ยอย่างที่บอกกันนะครับประมาณสัก280 เมตรเดี๋ยวปั่นน้ำฝนนิดนึงฝนตกครับ ไปตามผมมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะให้พาชมอันนี้ยังไม่ถึงนะครับ มันจะ <coughs> หน้าที่เราเนี่ยไปถึงถนนเนี่ยถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณสัก300กว่าเมตร400 เมตรประมาณนี้ละกันนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ผมพาเริ่มต้นไกลหน่อยอันนี้มันจากด้านท้ายนะครับไม่ใช่จากด้านต้นนะฮะจากด้านท้ายเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มจอดรถให้ดูนะครับแต่ไม่ได้ลงจากรถนะฮะอันนี้บรรยากาศโดยทั่วไปเห็นหุบเขาไหมครับ หุบเขาอยู่ไกลๆนั่นนะครับ มันจะเริ่มจากตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะฮะตรงแยกเนี่ยตรงแยกเนี่ยฮะ คือหน้ากว้างเราเนี่ย280 เมตรเนี่ยจากตรงนี้เลยนะฮะจากตรงนี้นะฮะเราลึกลงไปเนี่ยประมาณ400กว่าเมตร400กว่าเมตรนะครับประมาณนะครับลึกลงไปเลยตอนนี้ปลูกมันสำปะหลังอยู่เห็นหุบเขาไหม อ่ะไป เริ่มจากตรงที่ผมชี้นะครับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย แปลงของเราทั้งหมดเลยอันนี้ฝนมันลงเม็ดพรำๆอ่ะนะ หุบเขานั่นคือเป็นอยู่ที่กาญจนบุรีนะอันนี้สูงจริงๆครับกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย55 เมตรอยู่ในที่เราเนี่ยออกหันหน้าออกถนนเนี่ยที่ตะวันออกนะครับยังนิดๆนะครับเนี่ยอยู่ในที่เราทั้งหมดเลยเนี่ยแต่มันหลายสิบโฉนดนิดนึงต่อกันเรียงรวมกันตอนแรกเขาจะแบ่งล็อกขายไงตอนนี้ไม่ได้แบ่งขายขายยกแปลงนะครับ12,500,000นะครับบนนี้นะครับ12,500,000โฉนดชุดแดงทั้งหมด ห่างจากกรุงเทพเนี่ยผมจับนะจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ124กิโลนะครับห่างจากนครปฐมเนี่ยประมาณ94กิโลนะครับห่างจากตัวอำเภอห้วยกระเจาเนี่ยประมาณสัก6กิโลนะครับเนี่ย บรรยากาศนี่ยังไม่สุดที่เราเลยนะค่อนข้างกว้างอ่ะค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับ <coughs> ดินเนี่ยมันมีเป็นส่วนผสมของดินร่วนปนทรายนะครับ นี่ยังไม่หมดนะฮะ เห็นไหมข้างล่างมันก็จะเป็นอาคารเป็นบ้านเป็นเรือนอะไรเยอะแยะไปหมดจะมาจบนี่ตรงนี้เนี่ยเสาปูนนี่เสาคอนกรีตนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย280 เมตร ทีนี้เวลาจะวัดนี่วัดจากตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงที่ผมจอดเนี่ยนะไปเดี๋ยวผมพาไปดูถนนเข้าเรียกว่าถนนย่อยแล้วกันนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณสัก300 เมตรเนี่ยเห็นไหมเห็นหุบเขาไหม หุบเขาจะล้อมรอบเลยนะครับใครอยากชมคลิปเต็มมานะที่ผมเดินรอบแล้วนะ add ไลน์ผมนะ SIBOY เลข8เดี๋ยวผมส่งให้ชม อันนั้นที่เห็นเนี่ยมันเป็นฟาร์มไก่นะครับฟาร์มไก่นะครับเนี่ยแต่ไม่มีกลิ่นหรอกเราอยู่สูงกว่าเขาเยอะนะครับ เบอร์โทรผมนะที่ติดต่อถ้าจะนัดชมนะฮะ 0983875209 นะครับ 0983875209 ปากทางเข้าเนี่ยมีน้ำมีไฟมีเป็นไฟ3เฟสด้วยนะผ่านเลยนะครับ ดินมันก็เป็นกลางๆนะครับดินร่วนปนทรายนะครับ อันนี้มันจะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ตำบลวังไผ่นะครับตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เขามีคนมาซื้อไปแล้วแปลงขวามือเนี่ยที่เขาล้อมรั้วนะครับเขาก็น่าจะพัฒนาทำการเกษตรนะ ปีนี้ฝนมันตกน้อยมากครับ น้อยหรือแทบไม่มีเลยก็ได้ปีนี้นะฮะนี่ผมถ่ายทำรีวิววันที่ 27 นะครับสิงหานะครับอยู่ในช่วงเข้าพรรษาแต่ฝนน้อย เห็นไหม มันจะดูไกลนิดนึงเพราะว่าขับรถช้านะครับขับรถค่อนข้างจะช้ามาเลยอยากให้ท่านเห็นภาพบรรยากาศไงนะครับท่านเลยอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมันไกลจังจริงไม่ได้ขับรถเร็วนะครับ20 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือบรรยากาศ ออกเนี่ยออกถนนละ300 กว่าเมตรอ่ะจากตรงนี้เข้าไปอ่ะนะที่เรานะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางเข้าเนี่ยออกไปยังถนนใหญ่เนี่ยมันมีทางดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ เนี่ยนี่เก็บน้ำแสดงให้เห็นนะเก็บน้ำอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ ขวามือนี่เขาขุดบ่อเก็บน้ำ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเป็นลาดยางนะครับดูเสาไฟแล้วกันเป็นเสาไฟทีเฟส3เฟสนะครับ เนี่ยอันนี้เข้า แยกไปแล้วนี่ผมไม่ดูเมื่อกี้ผมมาจากภูเขาเมื่อกี้ดูเมื่อกี้เห็นไหมเขาแยงเขาเรียกเขาแยงเห็นไหม เห็นไหมฮะ ไม่ได้ไกลอะไรเลยนะครับ ถนนนี่เห็นหมู่บ้านคนไหมมันก็จะมีบ้านคนซ้ายขวาตลอดเลย เราห่างจากบ้านคนเนี่ยประมาณสัก400 เมตรนะครับมันเป็นถนนเขาเรียกว่าถนนลูกรังเนี่ยเห็นไหมบ้านคนมีซ้ายขวาตลอด ส่วนใหญ่ก็จะมีฟาร์มบ้างแหละแต่มันไม่ได้เหม็นอะไรมากหรอกครับต้องบูทดักคอดักทางไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมมีแต่บ้านเรือนเต็มเลย นี่ให้ดูกลุ่มนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าไม่ขับ พาท่านมาชมท่านก็จะเดาภาพไม่ออกว่ามันเป็นยังไงบ้าง เนี่ย ส่วนใหญ่เลี้ยงไก่หมูมีบ้างครับ เนี่ยข้างล่างนี่เขาก็จะทำนากันเมื่อกี้มันที่สูงไง นะครับเหมือนเชิงภูเขาอะที่ราบสูงนะครับ เห็นปะเขาก็จะมีบ้านเยอะแยะเลย เนี่ยมองไปทางไหนก็จะมีแต่บ้านคน ถนนมันจะไม่ค่อยดีนิดนึง จากลาดยางก็จะเปลี่ยนเป็น คอนกรีตนะฮะจะสลับกันแต่ดูเสาไฟดีๆนะฮะเสาไฟนี่เยอะค่อนข้างจะเป็นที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 กันเลยนะ เห็นไหมก็จะมีบ้านเรือนมีอะไรต่างๆชาวบ้านเขาก็จะเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเขาก็เนี่ยแหละฮะ เล็กๆน้อยๆครัวเรือนของเขา ก็ลองดูนะครับราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะฮะเฉลี่ยไร่ละ 125,000 นะครับไม่ได้ลดแล้วนะครับ ราคาประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ยครับ นี่ผมไม่ได้ตัดต่อนะผมรีวิวจากหน้าที่มายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับไม่ได้ stop แล้วก็เริ่มต้น ทำคลิปใหม่ไม่ใช่นะต่อเนื่องเลย เห็นไหมรถสวนก็ได้สบายแล้วก็ทางเข้ามานี่ไฟมีไฟทางตลอด ผมอยากให้ add ไลน์ผมเพื่อจะได้ชมคลิปเต็มนะครับแต่คลิปเต็มเนี่ยผมรีวิวไปเมื่อประมาณต้นปีนะครับเมื่อต้นปีอาจจะเป็นหนึ่งบรรยากาศที่ไม่ได้มีต้นมันสำปะหลังเท่าไหร่นะครับปัจจุบันมันสำปะหลังนี่เขาเช่าปลูกกันอยู่นะครับใครซื้อแล้วจะให้เขาเช่าปลูกก็ลองดูนะฮะแต่ราคาค่าเช่าอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากนะครับเฉลี่ยไร่หนึ่งไม่กี่ร้อยแล้วครับไม่ถึงพันนะต่อปีนะฮะ เนี่ยทางเข้าทางออกก็จะมีบ้านคนเต็มไปหมดเลย เขาลูกเมื่อกี้นะครับยังอยู่กับเราอยู่เขาแยงนะครับ ห้วยกระเจานี้ก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะฮะมีวัดทิพย์สุคนธารามด้วยอะไรด้วยอยู่ใกล้ๆนะครับมีคนมากราบไหว้เยอะ อันนี้ออกมาหมู่บ้านแล้วนะผมใช้เวลารีวิวจากหน้าที่เนี่ยประมาณแค่ 6-7 นาทีเอง เห็นไหมฮะ ถนนตรงนี้จะแคบนิดนึงนี่คือหมู่บ้านเลยนะจะออกปากทางนะครับ เนี่ย ถ้าถนนไม่ค่อยดีนิดนึงถ้าสนใจนัดหมายยังไงก็ลองดูนะครับเห็นไหมมีลำโพงฮอนตามเสาไฟด้วยแสดงว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะกว้างเลยอันนี้ รบกวนนัดหมายล่วงหน้า1วันนะครับก่อนมาดูแล้วกันนะครับ อ่ะเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เต็มไปหมดเลย เหมือนเดิมนะครับรบกวนนายหน้าไม่ต้องติดต่อผมนะครับต้องรบกวนว่าไม่ต้องติดต่อนะครับผมต้องการส่งจากผู้ขายไปสู่ผู้ซื้อโดยเร็วที่สุดไม่ต้องเข้าผ่านการประชุมร้อยสายพันสายอะไรนะครับไม่รบกวนนายหน้าไม่ต้องติดต่อผมมานะครับ พยายามจะบอกก็จะติดต่อกันมาเยอะเลย อ่ะเนี่ยเห็นไหมนี่ออกมาปากทางแล้วนี่คือปากทางนะมันยังจะแคบนิดนึงนะครับ นี่ผมยังเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้เลยตรงมานี่เห็นไหมนี่ก็เป็นตลาดนัดเป็นอะไรต่างๆจะเป็น เขาเรียกว่าวัดวังไผ่นะครับวัดวังไผ่ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายออกนะครับ ก็เป็นวัดกลางชุมชน เมื่อกี้ก็หมดไปแล้ว1แยกนะนี่ก็อีก1แยกนะครับแถวนี้ก็จะมี เนี่ยจากนี้ไปเนี่ยห่างจากโรงพยาบาลประมาณ3กิโลโรงพยาบาลที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยสัก3กิโลได้นะครับผมบอกแล้วจากหน้าที่เรามาเนี่ยประมาณแค่6กิโลนะครับไปถึงตัวอำเภอนะครับ เนี่ยโรงเรียนวัด เมื่อกี้เห็นป้ายหลักกิโลไหมประมาณ4กิโลไปถึงอำเภอนะครับ เห็นไหมรถเยอะนี่ยังไม่ใช่เส้นหลักนะเส้นหลักที่พาตัวอำเภอจริงเนี่ยกำลังจะพัฒนาเป็น4เลนนะครับ4เลนมาพอเป็นสมควรแล้วล่ะ แปลงนี้มาง่ายๆนะมาจาก นครปฐมมาง่ายสุดเส้น321มาลัยแมนนะครับผ่านกำแพงแสนมานะครับ มาใกล้ๆอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีก็จะมีป้ายบอกนะครับอันนี้อนามัยนะเมื่อกี้ลืมให้ดูนี่อนามัยนะครับจะมีป้ายบอกว่าอำเภอห้วยกระเจาก็ตรงมา เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภออู่ทองสุพรรณนะครับเลี้ยวขวาไปทางอำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรีนะครับแปลงนี้ห่างจากเมืองกาญเนี่ยก็ประมาณสัก30กิโลน้ำไม่ท่วมนะครับ แต่ช่วงฤดูร้อนก็ร้อนบ้างนะครับแต่ความแล้งก็มีบ้างอยู่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงทั่วนะฮะ ภูเขาลูกที่เราเห็นเนี่ยเหมือนภูเขาฟูจิเนี่ยก็คืออยู่ติดถนน4เลนนะครับติด4เลนเลยนะใช้คำว่า4เลนเลยทางที่เราจะมานี่แหละนะครับ เนี่ย อันนี้มันดูไกลเพราะเราขับช้าอยากให้สัมผัสบรรยากาศนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็มันจะเข้าตัวอำเภอแล้วนะ เนี่ยฮะ เห็นหลักกิโลไหมฮะ ปั๊บเมื่อกี้3กิโล แสดงว่าที่เรานี่ที่เราจริงมันอยู่ตรงนู้นนู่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 นตรงนู้นนะครับแล้วอ้อมมันอ้อมมานะครับ ผมขอโทษทีกล้องมันสั่นเพราะว่าถนนมันไม่ค่อยเรียบนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับจากตัวอำเภออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมเห็นป้ายไหม อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ใครที่ชอบซื้อที่เก็บนะครับซื้อที่ไว้อนาคตเก็งกำไรก็ถือว่าเหมาะ นะครับราคามันไม่แพงนะครับราคามันจับต้องได้โฉนดคุดแดงทุกฉบับทุกผืนนะครับแต่ก็เป็น10ฉบับต่อกันนะค่าโอนผู้ขายออกให้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับออกให้ทั้งหมดนะครับแต่ราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะฮะเขาลดลงมาแล้วนะครับเมื่อก่อนเขาขายแพงกว่านี้นะครับอันนี้ลดลงมาแล้วสาเหตุที่ขายเพราะเจ้าของไม่ได้อยู่นะครับต้องการเอาเงินไปทำลงทุนอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวก็ต้องมีคนถามมาก็ต้องตอบไปก่อน เห็นไหม ตีนภูเขาเนี่ยคือแหล่งตัวเมืองง่ายๆนะครับ คลิปนี้เวียนหัวนิดนึงนะเพราะขึ้นรถแล้วรถมันต้องสั่นนะครับยังไงมันก็ต้องสั่นเพราะถนนมันไม่ค่อยเรียบ เนี่ยแต่รถมันก็สวนได้ไป2เลนมีหลายทางนะฮะ อันนี้11นาทีแล้วผมต้องการให้ท่านเนี่ยเห็นยันบรรยากาศไปยัง ตัวอำเภอเลยแล้วกันนี่ มีบ้านอยู่เรื่อยๆครับ อันนี้เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะผมไม่รู้ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะขวามือนะเห็นไหมพยายามจะให้เห็นมันติดหลังคารถ เนี่ย แหล่งเก็บน้ำ ผมเชื่อว่าหลายคนไม่ค่อยรู้จักอำเภอห้วยกระเจาหรอกครับเพราะว่า มันเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ไม่ใช่ทางหลักนะครับแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ไม่ได้ไกลอะไรมากมายเลยนะฮะเห็นไหม นี่คือแหล่งน้ำขวามือนะเห็นไหมแต่ผมให้ท่านเห็นหมดไม่ได้ว่ามันเขามีสันเขื่อนไงน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำมากกว่า บ้านเรือนยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ แสดงให้เห็นนะว่ามันไม่ได้เปลี่ยวอะไรมากนะครับซื้อทำฟาร์มอะไรก็แล้วแต่ได้ก็ลองมาคุยดูแล้วกัน นี่เห็นไหม ซ้ายมือเห็นป้ายไหมเอาไปอำเภออู่ทองนะครับอู่ทองสุพรรณขวามือไปอำเภอห้วยกระเจา เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายครับ มันไปได้หลายทางครับ เนี่ยบ้านเรือนเยอะแยะนะครับ ใครสนใจจะจองเลยก็ได้นะ15วันนะครับแปลงนี้15วันนะครับลองมาคุยดูนะครับ15วันคือมัดจำไม่แพงหรอกครับมัดจำแค่ 20,000 15 วันนะครับราคาเดียวกันหมดนะไม่ว่าแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับถ้าสนใจเชื่อใจก็มัดจำ 20,000 นะครับไม่เอาไม่ได้คืนนะครับจะมีการถามบ่อยนะฮะ15 วันวันที่15ไม่เอาคืนเงินไหมไม่คืนนะครับตามหลักทั่วไปนะครับจะต้องแฟร์กับผู้ขายเขาด้วยนะครับ15 วันเขาขายคนอื่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไปขอเขาคืนมันก็ไม่ใช่นะครับเห็นไหมมีที่ตรวจสภาพรถด้วย อันนี้เมื่อกี้ป้ายบอกว่า1กิโลนะ1กิโลไปสู่ตัวอำเภอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวออกไป เนี่ยบรรยากาศแบบ สดๆเลยนะฮะ ใช้เวลา13นาทีนะแต่ขับรถช้านะครับประมาณสัก30กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็เลย เหมือนช้าง่ายๆนะครับแต่อยากให้ท่านศึกษาเส้นทางไง เนี่ยเขาแยงนะครับมันคนละฝั่งภูเขากัน จริงๆถ้าจากภูเขาวิ่งตรงก็แค่สัก 3-4 กิโลก็ถึงแล้วนะฮะแต่นี้มันอ้อม เนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งละ จริงๆเขาเริ่มเข้าสู่ตัวอำเภอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะอ้อมภูเขานะครับ มันมาไม่ยากหรอกครับถนนมันไม่ดีตรงเฉพาะทางเข้าหน้าที่เราหน่อยเดียว ประมาณสัก 300-400 เมตรนะครับ เมื่อกี้ยืนตรงที่เราเห็นเสาส่งสัญญาณนี้ด้วยเนาะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมพาไป หน้าที่เลย ตอนนี้เขากำลังขยายถนนนะครับขยายมาเป็นช่วงๆนะครับบางช่วงก็เป็น4เลนแล้วบางช่วงก็เป็น2เลนแล้วนะครับ จากกรุงเทพก็ตีไว้2ชั่วโมงแล้วกันมันประมาณ124 กิโลนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางอำเภอเลยนะผมจะไปทางตลาดให้เห็นเลยนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปทางนู่นเลยทางกรุงเทพเลยนะครับเลี้ยวขวาเห็นไหมไปทางบ่อพลอยไปทางห้วยกระเจา วันเสาร์อาทิตย์รถก็จะเยอะเหมือนกันวันธรรมดาจะน้อยนิดนึงครับ เห็นไหม ภูเขา ไปเราจะเลี้ยวขวาไปที่ตัวตลาดกันจะได้เห็นตลาดนะครับ เนี่ย ช่วงนี้เป็น4เลนนะ ช่วงนี้4เลนเดี๋ยวมันจะมีเป็น4เลนเป็นช่วงๆเห็นไหมฮะพอออกมาปุ๊บท่านจะเริ่มเห็นละ เดี๋ยวจะเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวของอำเภอเขานะครับ อยากให้เห็นคลิปรอบพื้นที่นะแต่อาจจะไม่ 100% นะครับเพราะว่าไปรีวิวเมื่อตอนต้นปีมานานแล้วล่ะครับ แต่อยากให้ดูเป็น guideline เฉยๆบ่อพลอย18 กิโลนะครับ เนี่ยเริ่มเข้าละเข้าสู่ตัวอำเภอละ เดี๋ยวมันก็จะไปหดเป็น2เลนอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่จากกรุงเทพมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น4เลนเกือบหมดแล้วล่ะมี2เลนบางช่วงๆนะครับ เห็นไหม 125,000 มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมาก เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่เนี่ยศูนย์ราชการละ อันนี้เทศบาลนะขวามือคือเทศบาลนะครับอันนี้คือการไฟฟ้ากล้องจะหมุนไวนิดนึงนะฮะนี่คือการไฟฟ้านะครับนี่ที่ว่าการอำเภอนี่ถึงแล้วไหม ที่ว่าการอำเภอ เนี่ย ที่ว่าการอำเภอนะครับขวามือคือสาธารณสุขนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับสถานีตำรวจโรงพยาบาลธนาคารอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโรงพยาบาลละ เห็นไหมฮะเขาเขียนโรงพยาบาลละขวามือนะ เพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่พักอาศัยก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งนะเห็นไหมโรงพยาบาลห้วยกระเจาเห็นไหมฮะ ตลาดเขาก็ค่อนข้างจะในระดับหนึ่งนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกลางๆนี่คือส่วนราชการ นี่ อันนี้คือสถานีตำรวจละขวามือนะครับ เห็นไหม สถานีตำรวจห้วยกระเจาเนี่ยเห็นไหมโรงพัก เนี่ยนี่เริ่มเป็นตลาดละเป็นธนาคารละก็จะมีอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับจริงๆก็ไปเรื่อยๆ เนี่ยจะเข้าสู่2เลนอีกอะมันจะสลับกันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะลองดูทิ้งทวนนะครับแปลงนี้นะครับ102 ไร่โดยเฉลี่ยนะยกแปลง 12.5 ล้านนะครับ 12.5 ล้านไม่ได้ลดแล้วนะครับครุฑแดงทุกฉบับนะครับสนใจก็ add ไลน์นะครับ @BOY เลข8นะครับหรือโทรหาผมก็ได้ 0983875209อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลง100 ไร่กว่าๆที่ห้วยกระเจานะครับกาญจนบุรี อ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชขอกราบลาแล้วกันฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นทางเลือกกับท่านไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่เป็นทางเลือกเฉยๆ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ